เมนูยามเที่ยงๆของเฮามื้อนี้เฮาสิไปหาแหนงหน่อไม้แดงมาแกงแซ่บๆกินกันเด้อจ้าเมนูยามเที่ยงที่กินตอนใดก็บ่มีเบื่อมื้อนี้กุ้งก็ขึ้นมาภูเนาะจ้ามาใส่น้ำกรดซอยพ่อก็เลยแวะเก็บหน่อไม้แดงก็สิมีแต่แหนงเนาะจ้าพี่น้องแหนงบ่หลายปานใดที่เฮามาหาหน่อไม้ก็สิเป็นห้วยแบบนี้เลยจ้าบรรยากาศก็ดีดีจ้าพี่น้องลมเย็นแฮงห้วยแถวนี้ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่จ้าพี่น้องมีฮอดปลาหาหน่อไม้เนาะจ้าพี่น้องกุ้งก็เลยไงเบิ่งสมัยตะกี้เนาะจ้าพี่น้องไปหากระปูกินกับตำบักแต่ว่าตอนนี้ก็อึดแล้วจ้าพี่น้องบ่ค่อยมีแล้วส่วนหลายปลาดุกก็สิโตน้อยๆเนาะจ้าพี่น้องลี่อยู่ในหมักหินพอไงเบิ่งจักคราวเนาะจ้ากุ้งก็มาหาหน่อไม้ต่อนี่ก็หลานละจ้าหน่อไม้แดงก็อยากหายากใส่น้ำกรดซอยพ่อจ้าพี่น้องมาเห็นเฮ็ดก็เลยว่าสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้น้ำจ้านี่เนาะจ้าหน่อไม้แพร่บ้านเนาะจ้าพี่น้องเริ่มออกแหนงหลายแล้วต่อไปนี่ก็คือสิได้หาหน่อไม้แพร่บ้านกินจ้านี่ก็มีคนน้อยอยากมาซอยเวียกจ้าพี่น้องแบกหน่อไม้ซอยหลายเนาะจ้าเวลาแกงหน่อไม้กุ้งสิมักแกงแหนงไผมักคือกันเนี่ยจ้าพี่น้องแกงแหนงหน่อไม้หน่อไม้แพร่บ้านปีนี้ก็คือสิได้ไปหากอหน้าจ้าพี่น้องเพราะว่าแถวหน้ากุ้งนะเพิ่นลอกห้วยเบิดแล้วนี่ก็กำลังสิเมื่อนะจ้าพี่น้องหาหน่อไม้อยู่ทางลงตอนสิเมื่อแห่งได้หลายจ้าพี่น้องได้หน่อไม้แพป่าหรือว่าหน่อไม้แดงนี่เนาะจ้าพี่น้องบ่คันแล้วก็ลื่นเนาะจ้าพี่น้องปอกง่ายๆสมัยตอนยังน้อยเนาะจ้าพี่น้องมักเอาไปเล่นของเฮือนพอเฮามาฮอดหน้าก็สิมาปอกเนาะจ้าแล้วก็สิมาต้มให้จืดหน่อไม้มื้อนี้เฮาสิใส่ใบมันแทนใบยานางเด้อจ้ามาแต่เฮือนก็ลืมมาจ้าก็เลยว่าสิใส่ใบมันนี่ล่ะจ้าแทนใบยานางสะเงงก็งามๆจ้าหน้าเถียงก็เต้เฮาไปหากระปูเนาะผักสะเงงก็สิออกดอกเนาะจ้าพี่น้องสีม่วงงามขนาดใบมันหวานเนาะจ้าเฮาก็สิเอามาตำจ้าพี่น้องตำใส่ครกเลยเฮาก็สิตำไปเรื่อยเนาะจ้าจนกว่าใบเพิ่นสิมุ่นใบมันหมุนเนาะจ้าเฮาก็สิตื้มน้ำจ้าพี่น้องแล้วก็ขลุ่นขลุ่นพอเฮาขลุ่นไปจักหน่อยเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็สิมากรองเอากากเพิ่นออกจ้าใบมันแก้วเนาะจ้าพี่น้องเวลาเฮาเอามาตำเนาะจ้ามันก็สิเป็นยืดๆเนาะจ้าพี่น้องคือใบยานางสีหรือความแซ่บก็คักคือกันบัดนี้เฮาก็สิมาใส่ข้าวปลาแดกที่เฮาใส่มื้อนี้ก็เป็นปลาแดกตอนเนาะจ้าพี่น้องก็สิเอามาตอง
นี่ จ้า เมื่อ ตรงนี้เอง ก่อน มา ปลาดุก พ่อ หู แล้ว หิน ช่วงนี้ มา ปวก จ้า แล้ว พี่น้อง ลอย มีแผง ให้ ตอนนี้ ปู เป็นกำ ง่าย พอให้ แกงหน่อไม้ มา ผัก ยามนี่จ้ะ ใบเลย เฮาจ้า พ่อใบ พ้น จ้า สี เบื่อ ก่อน
ตอนใส่ปลาแดกเข้าไปเนาะจ้าพี่น้องกินก็หอมปรุงก็สิง่ายๆเนาะจ้าพี่น้องใส่เกลือใส่ผงชูรสปลาแดกเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็ใส่มื้อนี้ก็สิมีหมักบวบเนาะจ้าพางหมักบวบแล้วก็เฮ็ดก่อนที่เฮาสิปรุงหม้อเนาะจ้าเฮาก็สิใส่ลูกโดดสักหลังจากที่ใส่ข้าวเบือเนาะจ้าพี่น้องกุ้งก็บ่ได้ค่อยคนก้นเนาะจ้าลืมไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะจ้าจนว่าติดแกงหน่อไม้แดงนัวๆข้นๆเนาะจ้าพี่น้องซ้ำนี่ก็แล้วแล้วเฮาก็สิกินกับตำบักหุ่งเนาะจ้าโห้ยมักกะเสกหลายๆโลมาเด้อจ้าพี่น้องกินเมนูยามเที่ยงๆเนาะจ้าแกงหน่อไม้แดงแซ่บๆ
แนวหอม มื้อนี้พัก ปวก ก่อน ก้นเบิด มื้อนี้ โลด มาเด้อจ้าพี่น้องแกงหน่อไม้สดฮ้อนๆจ้าหูย อวดตัวเป็นตาแซ่บแฮงจ้าผักในนางามงามจ้าพี่น้องยอดผักบุ้งกับผักกันจอง เบิ่งจ้าพี่น้องงามแฮง เอามากินกับจ้า อืม แซ่บแฮงสดฮ้อนๆ อืม แหนงน้อยๆอ่อนๆจ้ะพี่น้อง อืม ตำหมากหุงเฮ้ยเหม็นกระถิน เหม็นกระถินแบบ จุกแห้ง อืม เข้ากันแห้งจ้ะ แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง ว่าสิกินเที่ยงแหละจ้ะพี่น้องบ่เที่ยงปานใด อืม อืม เข้ากันคัก ห้วยหมากกระเสกหลายๆ อืม ตัวนี้คือใหญ่แท้ บ้องเพิ่นจ้ะ อืม อืม